สวัสดีค่ะน้องนุ่นค่ะ
สวัสดีครับน้องนนท์ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้มาตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้องนุ่นเนาะค่ะในงวดวันที่1มิถุนายน2567ค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
เป็นคลิปที่2นะครับเป็นคลิปที่2งวดวันที่1มิถุนายน2567ครับผมกับน้องนุ่นตามไปฝากท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ฝันจังไดน้องนุ่นเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าขี่รถมอไซค์กับเอื้อย ไปเก็บหน่อไม้นะคะ
ค่ะ
ไปเก็บหน่อไม้ขี่เข้าไปป่าหน่อไม้พอจอดรถแล้วหนูเห็นหน่อไม้ อยู่กอหนึ่งนะคะมันกำลังผุดขึ้นมีแต่หน่องามๆบัดพอไปเก็บเอาแล้วได้มาสองหน่อ
ค่ะ
หนูว่าสิย่างเข้าไปข้างในอีกมันสิเป็นทางตรงกลางเนาะค่ะบัดทีนี้สองขอบข้างมันสิเป็นป่าหน่อไม้มันสิเป็นโพรงโพรงเข้าไปเลยค่ะแต่ว่าหั้นมืด
ค่ะ อืม
มืดแบบมืดคักแนมบ่เห็นหยังอะนะคะ
ค่ะ
บัดนี้เอื้อยเพิ่นก็เลยบอกว่าอย่าเข้าไปบ่ต้องเข้าไป หนูก็บ่รู้ว่าความหมายของเพิ่นคือว่าในป่ามันมีอิหยังอยู่บ่จั่งซี้นะคะแต่ว่าก็บ่เคยรู้มาก่อนว่าป่านั้นเป็นป่าอาถรรพ์มันมีผี
ค่ะ อืม ค่ะ
บัดพอเก็บแล้วเอื้อยเพิ่นก็ขับรถตีรถไปกลับรถนะคะกลับรถโค้งสิเมือนะคะหนูก็ย่างนำก้นเพิ่นย่างไปแล้วจักสิบล้อมาแต่ไสมาชนเพิ่น
ค่ะ
ชนเหยียบไป หัวขาดแต่ว่าบ่กระเด็นออกจากตัวนะคะยังติดอยู่กับร่างอยู่นะ
อืม ค่ะ
บัดนี้มอเตอร์ไซค์นั่นตั้งอยู่โจโคอยู่บ่ล้มเด้ค่ะ
อืม
บัดนี้หนูก็บ่รู้หนูก็นึกว่าแต่เพิ่นบ่ได้เป็นหยังเนาะหนูก็ขึ้นไปนำเพิ่นขึ้นซ้อนท้ายเมือนะคะ
ค่ะ
บัดนี้เหมือนแบบว่าคอเพิ่นน่ะเพิ่นใส่เพิ่นแขวนกระตุดดำแขวนกระตุดสีดำหนูก็นั่งซ้อนท้ายเพิ่นก็ขับรถไปบัดนี้จักผู้เฒ่ากับผู้ชายมาแต่ไส
อืม
ย่างนำก้นรถมาผู้เฒ่านั่นใส่ชุดดำ ผู้ชายนั่นจักบ่รู้ว่ามาแต่ไสย่างมาพร้อมกันเลยกับผู้เฒ่า
อืม ค่ะ
ย่างนำก้นรถ ย่างมาใกล้หนูแต่ว่าใกล้บ่ได้เพราะว่าเหมือนหนูน่ะแขนเขาเอิ้นเป็นครุฑเนาะค่ะเป็นสีขาวเหรียญเงิน
ค่ะ
มันแบบว่า ส่องแสงสะท้อนแสงออกนะคะ
ค่ะ
บัดนี้บ่มีไผกล้าเข้ามาใกล้ บัดนี้ก็นำจนฮอดเรือนพอไปจอดฮอดเรือนหนูจอดแล้วปึ๊บบัดนี้ลงจากรถผู้เฒ่าเพิ่นก็ย่างมาหาเอื้อยที่เพิ่นคอขาดนะคะ
ค่ะ
ย่างมาแล้วบัดนี้เพิ่นถอดกระตุดออกคอเพิ่นหลุดปุ๊บลงร่างเพิ่นก็ล้มลงเลยนะคะ
อืม
บัดหลังจากนั้นผู้ชายเพิ่นก็มายืนแล้วก็นั่งลงมาจับร่าง ผู้เฒ่านะเพิ่นบอกว่า ตายแล้วรถชนคอขาดตายเพิ่นว่า หลังจากนั้นหนูฮอดเรือนแล้วหนูก็รู้เมื่อนะคะ
อืม ค่ะ
รู้เมื่อขึ้น
ฝันเห็นผู้ชายนำมาจักคน
ผู้ชายนั้นนำผู้ชายนั้น นำก้นรถมาสามคนผู้เฒ่าผู้หญิงผู้หนึ่งใส่ชุดดำ
ผู้ชายสามคน
ผู้ชายนี่ใส่ชุดหยังล่ะน้องนุ่น
ผู้ชายหนูจำบ่ได้ว่าใส่ชุดหยังค่ะแต่ว่า มัน หลากสีนะคะสามคน
แต่ว่าที่ชัดๆคือผู้หญิงใส่ชุดดำ
แม่นผู้หญิงใส่ชุดดำย่างนำก้นเป็นย่างนำก้นหน้ากระดานมาเลยค่ะ
ผู้หญิงนี่ผู้เดียวแม่นบ่
คือ
แม่นผู้หญิงผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
คือผู้ชายแล้วก็ผู้ชายสามคนกับผู้เฒ่านี่ย่างหน้ากระดานเรียงน้ำก้น
เป็นผู้เฒ่า
แม่นค่ะ
ย่างน้ำก้นรถกันมาเลย
แม่นค่ะย่างนำก้นรถมอเตอร์ไซค์มา
อืม ค่ะ แล้วเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์รู้บ่
บ่รู้ค่ะ
อืมครับ
บ่เห็นแม่นบ่
บ่เห็นค่ะ
อืม บัดนี้อายุของเอื้อยนี่จักปี
อายุเอื้อยผู้เพิ่นคอขาดนั้นอายุ27ปี
27 ปีเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
บัดนี้เพิ่นคอขาดนี่คอขาดอยู่ไส
คอขาดเหมือนแบบว่าออกจากป่าหน่อไม้มาเนาะค่ะบัดนี้เพิ่นสิมาโค้งรถโค้งรถเมือ บัดนี้หนูกำลังย่างออกจากป่าหน่อไม้รถก็เลยรถสิบล้อก็เลยชนเพิ่นน่ะค่ะ
อืมครับ
ชนอยู่หม้องป่าหน่อไม้
แต่ว่าในตอนนั้นบ่ทันคอบ่ทันได้หลุดออกจากร่าง
แม่นคอบ่ทันได้หลุดออกจากร่างค่ะ
ครับบาดนี้คอเพิ่นมาหลุดอยู่ไสบาดนี้คอเพิ่น
อยู่ เรือนค่ะอยู่เรือนหนูนี่ล่ะค่ะใต้ถุนเรือนนะคะ
ครับ
ใต้ถุนบ้าน
บ้านเลขที่เท่าใดน้องนนท์บ้านเลขที่
แม่น บ้านเลขที่ของหนูนั่น67หมู่1
67 หมู่ 1
67 หมู่
แม่นค่ะ
เนาะ เพิ่นคอขาดอยู่หันเลยแม่นบ่
คอขาดค่ะพอผู้เฒ่าถอดกระตุดดำออกจากคอคอเพิ่นก็หลุดปุกลงร่างก็ล้มลงเลยนะคะ
อืม
คือผู้เฒ่านี่ย่างนำมา
แม่นค่ะ
จนฮอดเรือนน้องนุ่น
แม่นค่ะ
เพิ่นย่างมาถอดเอาตะกรุดในคอ
แม่นค่ะตะกรุดดำในคอ
หลังจากนั้นคอก็หลุดลง
แม่น
คนก็ล้มลงเลย
แล้ว
ค่ะ
อืม
เห็นเลือดบ่ในความฝัน
เลือดนี่ก็ไหลออกจากคอนะคะแต่ว่าหั้นไหลบ่หลายเพราะว่ามันสิเป็นรอยเป็นรอยแบบ
ครับ
รอยเละๆอยู่หม้องคอนี่นะคะบัดนี้
อืม
หลังจากนั้นคอก็หลุดออกเพิ่นถอดออกนะ
ครับ
อืม ค่ะ แล้วในความฝันนี่น้องนุ่นก็สะดุ้งตื่นขึ้นเลยแม่นบ่
พอผู้ชายมาจับร่างเอื้อยที่เพิ่นคอขาดแล้วบัดนี้ผู้เฒ่าเพิ่นก็บอกว่าตายแล้วรถชนคอขาดหลังจากนั้นหนูฮอดบ้านหนูก็รู้เมื่อนะคะ
อืม
อืม
รู้เมื่อจากความฝัน
บ้านเลขที่นี่67หมู่1เนาะ
ค่ะ
แล้วก็อายุของเอื้อยก็27 ปี
ค่ะ
อืม บ้านนี้ถ้าให้ ตีเลขจากความฝันนี่น้องนุ่นสิตีเป็นตัวใดน้อ
สามตัวเนาะค่ะหนูตีเก้านี่มาจากผู้เฒ่าส่วน27มาจากอายุเอื้อยเพิ่นคอขาด
อืม ให้สิตีให้ก็คือ927แม่นบ่คะ
แม่นค่ะสามตัว
เป็นเลข 3โตวเนาะค่ะ เลขตีจากฝัน927น้องนุ่นให้เนาะค่ะ แล้วก็ บ้านเลขที่ติดไว้นำเนาะ67หมู่1เนาะ เพราะว่า เอื้อยนี่ไปเสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้านเนาะค่ะ แล้วก็ อายุของพี่สาวหรือว่าเอื้อยนี่อายุ27 ปี อายุของเพิ่นเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องนุ่นเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่1มิถุนายน2567นี่ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแตกต่างไปจากตัวเลขของน้องนุ่นนะครับเราก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผมเพราะว่าแต่ละคนตีตัวเลขก็คือกันเนาะน้องนุ่นเพิ่นตีมาให้ชุดนี้ก็ ทางแอดก็จะจับชุดนี้ลงให้ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอนะครับเนาะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแตกต่างไปจากตัวเลขชุดนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นแนวทางเพิ่มเติมได้ครับผมเพราะว่า อาจจะมีแนวทางความคิดแตกต่างไปจากน้องนุ่นนะครับเนาะก็เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นได้ครับผม
ค่ะน้องนุ่นมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีค่ะ
บ่มีเนาะค่ะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องนุ่นเบิดสุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมคลิปแรกของน้องนุ่นค่ะน้องนุ่นเพิ่นก็ฝันคักคือกันเนาะค่ะคลิปแรกค่ะก็ในคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอขอบคุณน้องนุ่นหลายๆค่ะที่น้องนุ่นมาแบ่งปันแนวทางตัวเลขความฝันให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะขอบคุณน้องนุ่นค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องนุ่นครับ
สรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องนุ่นค่ะ ในงวดวันที่1มิถุนายน2567นี่ค่ะ น้องนุ่นนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเอื้อยเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ ไปเอาหน่อไม้เพิ่นว่าพอเอาหน่อไม้แล้ว เอื้อยเพิ่นก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาเนาะค่ะแต่ว่าน้องนุ่นนี่ย่างนำก้นเพิ่นว่าบ่ทันได้ขึ้นรถเพิ่นว่าค่ะ พอขับออกมาได้บ่ไกลเพิ่นว่า เอื้อยเพิ่นก็ถูกรถสิบล้อเหยียบเพิ่นว่า คอขาดเพิ่นว่าแต่ว่าบ่ทันขาดออกจาก โตเนาะค่ะเพิ่นว่า ข้อนี่ขาดแต่ว่าหันขาดบ่เบิดเพิ่นว่าค่ะยังต่อกันได้ยังติดกันได้ แต่ว่าในความฝันนะ เอื้อยเพิ่นพาบ่ได้เสียชีวิตเพิ่นว่าค่ะ ข้อยังติดอยู่กับตูอยู่เพิ่นว่าได้ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้ขึ้นซ้อนเอื้อยเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ แล้วมีผู้เฒ่าผู้หญิงเพิ่นว่าย่างนำก้นรถมากับผู้ชาย3คนเพิ่นว่าย่างนำก้นรถมา จนมาฮอดเรือนของน้องนุ่น เอื้อยน้องนุ่นนี่ลงจากรถย่างเข้ามาไต่ตารางเรือนเพิ่นว่า ผู้เฒ่าก็เลย เอาตะกรุดออกจากหัวของเอื้อยน้องนุ่นเพิ่นว่าค่ะ พอผู้เฒ่านี่เอาตะกรุดออกจากหัวของเอื้อยน้องนุ่นแล้ว ข้อของเอื้อยน้องนุ่นก็ขาดลงเลยเพิ่นว่าค่ะข้อขาดลงเลยเพิ่นว่าหัวหลุดออกจากโตเลยเพิ่นว่าค่ะ น้องนุ่นเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือ927 927เป็นเลขตีจากฝันค่ะ9นี่ก็คือผู้เฒ่าเพิ่นว่าค่ะ27นี่เป็นอายุของเอื้อยเพิ่นเนาะค่ะหรือว่าพี่สาวเพิ่นอายุ27ปีเพิ่นจับใส่กันก็คือ927เพิ่นว่าค่ะเลข3โตค่ะ เป็นเลขตีจากฝัน ส่วนบ้านเลขที่เนาะค่ะบ้านเลขที่ที่ พี่สาวเพิ่นหรือว่าเอื้อยเพิ่นนี่ เสียชีวิตเนาะค่ะเสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้านก็คือ67หมู่1เนาะค่ะบ้านเลขที่67หมู่1ค่ะ 2727นี่เป็นอายุของพี่สาวเพิ่นเนาะค่ะหรือว่าเอื้อยเพิ่นที่ ขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วรถ10ล้อเหยียบคอขาดเนาะค่ะ อายุ27ปีเพิ่นว่าค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องนุ่นค่ะในงวดวันที่1มิถุนายน2567นี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องนุ่นเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมันหมันปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยแต่หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ